รู้ไหมคะการดูดไขมันครั้งแรกมันเกิดจากความผิดพลาดจนทำให้คนคนหนึ่งอ่ะเสียขาไปเลย ช่องนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทัน ทุกวงการศัลยกรรมและดูดไขมัน วันนี้หมอจะมาเล่าจุดเริ่มต้นของการดูดไขมันว่ามีเรื่องราวเป็นมายังไง หมอจะพาทุกคนย้อนเวลาไปทศวรรษที่ ยี่สิบ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอหลินนะคะ แพทย์หญิงณฐาพร ปิยสาธุกิจ จบเฉพาะทางศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสร้างค่ะ วันนี้หมอจะพาทุกคนย้อนไปที่ศตวรรษที่ ยี่สิบ เริ่มปี พศ หนึ่งเก้าสองหนึ่ง ค่ะ ที่ประเทศฝรั่งเศส ดรชาลี เขาเนี่ยเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังณเวลานั้นเลย มีทุกคนที่อยากจะมารักษาโรคกับเขา แล้วก็มีนางแบบคนหนึ่งที่ชื่อมาสโมเซล จอฟเฟรเขาเนี่ยมีรูปร่างที่สวยงาม มีหน้าตาที่สวยงาม แต่ว่ายังมีปัญหาที่รูปร่างของเธอที่ไม่มั่นใจเลย เป็นนางแบบทั้งที แต่ว่าแบบขาของเธอนี่คือไม่ได้ฉันไม่มั่นใจ ก็เลยอยากจะเข้าไปปรึกษาดรชาลีค่ะ ว่าแบบทำยังไงดีฉันไม่มั่นใจกับขาฉันเลย สามารถรักษาให้มันเล็กลงได้ไหมดรชาลีก็คือเป็นคนเก่งมากเขารู้ anatomy ทุกส่วนเขาก็ตรวจแล้วก็วิเคราะห์เลยว่าอุ๊ยขาของมัดโมเซลเนี่ยเป็นจากไขมัน anatomy ของขานะมันประกอบด้วยผิวหนังไขมันและข้างใต้เป็นกล้ามเนื้อและโครงกระดูก แต่อันเนี้ยที่มันใหญ่จากไขมันล้วนๆเลยอุ๊ยใช่ไหมคะคุณหมอแล้วฉันจะรักษาขาของฉันได้ยังไงดีให้มันเรียวเล็กทำได้นะก็เอาไขมันออกโดยหลักการปกติเวลาเช่นมีการแผลเน่าเปื่อยแผลเนื้อตายผมจะใช้การขูดแล้วการขูดเนี่ยไขมันมันจะหลุดออกไปด้วยบอกมาดมัวเซลแบบนี้เลยมาดมัวเซลก็แบบคุณหมอเก่งมากๆเอาเลยค่ะคุณหมอต้องทำให้ขาฉันเล็กแล้วเลิศแน่ๆดรชาลีดูจเยเนี่ยเขาก็เลยรักษาด้วยการกรรมวิธีการขูดคือเขากรีดลงไปแล้วก็ใช้ตัวช้อนเครื่องมือลักษณะเหมือนช้อนที่เรียกว่า curette อะค่ะขูดขูดขูดไขมันให้ออกมาไม่รู้ออกมาแค่ไหนแหละแต่ก็เย็บปิดปึ้งกลับไปปรากฏว่าหลังจากนั้นมันมีการอักเสบบวมช้ำเลือดออกภายในเป็นอันมากทำให้ตัวแผลมันตึงไหมที่เย็บเนี่ยมันแทบจะปริเลยค่ะทำให้เนื้อมันตึงมากๆแล้วมันจะเป็นไงเนื้อมันก็ขาดเลือดค่ะทำให้แผลนั้นมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนขึ้นมาจนแผลนั้นอะลุกลามจนต้องตัดขาคือมาร์ทมัวเซลที่ฉันเป็นนางแบบแล้วฉันต้องเสียขาเขาไปเนี่ยก็คือแบบเสียใจมากๆเลยถึงขั้นฟ้องร้องกฎหมายฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะคะที่ให้บทลงโทษโดยการให้ดรดูจแยเนี่ยชดใช้เป็นเงิน สองแสน ฟรังก์ทำให้วงการศัลยกรรมตอนนั้นเนี่ยเกิดความช็อกเลยถึงความผิดพลาดครั้งนี้แล้วถึงหยุดการพัฒนาการผ่าตัดฉันจะไม่เอาไขมันออกอีกแล้วหยุดการพัฒนาเรื่องนี้ไปกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งกว่าที่จะเริ่มกลับมามีการรักษากันใหม่ ก็ใช้เวลาค่ะ แล้วมันก็เลยออกเป็นกฎหมายขึ้นมาว่า ถ้าใครจะทำการผ่าตัดศัลยกรรม ไม่ว่าจะโรคทั่วไปหรือความงามจะต้องมีการ consent form ก็คือต้องมีกระดาษเอกสารชี้แจงว่าคุณหมอจะรักษายังไง แล้วก็ต้องชี้แจงให้คนไข้ฟังทุกข้อเลยว่าความเสี่ยงหลังทำที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าแผลเป็นความช้ำบวม หรือการบาดเจ็บต่อเส้นเลือดเส้นประสาทที่จะต้องมีใน consent form นี้เพื่อให้ผู้ป่วยรับทราบ ที่จะไม่มีการทดลองหรือการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงอีกต่อไป จนผ่านไปกว่า สี่สิบ ปีมาที่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ค่ะ คราวนี้เป็นจุดริเริ่มที่ประเทศบราซิล ประเทศบราซิลเป็นด็อกเตอร์ที่ชื่อพีทังเก้หรือพีทังกายคนนี้นี่แหละ เขาก็เริ่มที่จะมีคนไข้ที่มาสอบถามเรื่องความอ้วนเรื่องปรับรูปร่างกันอีกครั้ง เพราะว่ามนุษย์เราอะเนาะกิเลสก็มีความต้องการอยากมีอยากเป็นอยากสวย แล้วก็อยากมีรูปร่างที่สมส่วนผ่านไปหลายปี การพัฒนาทางการแพทย์ตัวยาต่างๆ หรือว่าเครื่องมือต่างๆ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เขาก็บอกว่าอ่ะได้ อันนี้ก็ยังไม่เริ่มการดูดเลยนะ เขาก็เลยการรักษาเป็นการตัด ด็อกเตอร์ก่อนหน้านี้คือด็อกเตอร์ดูจยาคือการขูดเนาะ อันนี้คือการตัดนึกภาพเหมือนเครื่องกิโยตินตัดโชะแล้วก็เย็บไขมันก็ออกไปจริงแหละทั้งผิวหนังส่วนเกินไขมันก็คือออกไปเลยค่ะ หุ่นก็คือเล็กลงเลย แต่ก็ต้องแลกกับความเจ็บปวดและแผลที่ยาวเนาะนี่คือยุคนั้น ในยุคต่อมาก้าวสู่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เริ่มต้นการดูดไขมันจริงๆ มันเริ่มจากสองพ่อลูกคู่นี้ชาวอิตาลีค่ะ ดรจิออจิโอและอัลพาร์ดฟิชเชอร์ที่เขาเป็นผู้คิดค้นสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่ใช่บุหรี่ค่ะ เป็นหัว cannula ที่ใช้ในการดูดไขมัน เขาก็ดูเทคนิคเก่าที่แผลมันค่อนข้างยาวว่าทำไงให้แผลเล็กๆได้ไหม ก็เป็นการ stab แผลแค่เล็กๆ และใช้เจ้าหัวเนี้ยสอดเข้าไป แล้วก็ดูดออกด้วยเครื่องดูดหรือด้วย syringe ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเทคนิคน้ำเกลือยาชาอะไรใดๆหรอก ก็ดูดแบบแห้งที่เรียกว่า dry technique dry technique เนี่ยนึกภาพไขมันมันก็เป็นสิ่งที่แห้งๆเนาะ มันอาจจะต้องใช้ความรุนแรงในการขูด ก็คือกระทุ้งแหละก็ว่าได้ มันเลยทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมีความฟกช้ำเยอะ หรือมีความบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อภายในยังเยอะอยู่ ต่อให้แผลเล็กก็จริง แต่ข้างในก็บาดเจ็บเยอะเลยค่ะ ก็เลยมีอีกท่านหนึ่งต่อมาที่เป็นตัวเปลี่ยนวงการ คุณปีแอร์โฟเนีย เขาเป็นคิดค้นว่า เอ้ยไอ้ cannula เนี้ยดูดแบบ dry มันก็ออกอยู่นะ แต่มันจะดีกว่าไหมที่เราจะฉีดน้ำเกลือเข้าไปในชั้นไขมัน ให้ไขมันเนี่ยมันฟูอุ้มน้ำให้มันนิ่มก่อนเฮ้ยเราก็จะดูดออกมาได้ง่ายขึ้น ก็เลยมาสู่ที่เรียกว่าเป็น wet technique ค่ะของการดูดไขมัน และจากนั้นเนี่ยแพทย์ฝรั่งเศสท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอีฟเจอราร์ดอีลูฟเขาเป็นคนที่เผยแพร่ตัว wet technique เนี่ยให้กระจายไปทั่วโลก เพราะยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคแห่งการสื่อสาร ทางอีฟเจอราร์ดเนี่ยเขาก็เลยได้ก่อตั้งสมาคมแพทย์ไร้พรมแดน Médecins Sans Frontières ที่จะเผยแพร่ความรู้กระจายไปสู่ทั่วโลกทำให้การเรียนรู้การดูดไขมันที่ดีและปลอดภัยเนี่ยได้เผยแพร่ไปสู่ทุกมุมโลก ต่อมาก้าวสู่ยุคทองแห่งความปลอดภัยจริงๆ และคนนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ชื่อว่าคุณเจฟฟรีย์คลีนปี หนึ่งเ
1 13เก้าแปดศูนย์ ค่ะ ที่หมอเรียนมาเขาจะเรียกว่าคลีนนะ หรือว่าใครจะอ่านว่าเจฟฟี่คลายก็ได้ คนนี้เป็นชาวสหรัฐอเมริกาค่ะ อยู่แคลิฟอร์เนีย เขาบอกว่าไอ้น้ำเกลือเปล่าๆอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เขาก็เลยคิดสูตรผสมไอ้น้ำเกลือตัวนี้ว่าจะใส่อะไรเข้าไปในนี้บ้าง เพื่อที่จะทำให้คนไข้ไม่เจ็บด้วยเสียเลือดน้อยด้วย เขาก็เลยเอาน้ำเกลือมาแล้วก็เอายาชาใส่เข้าไป เอาอะดรีนาลีนก็คือตัวที่ทำให้หลอดเลือดมันหดจะได้ไม่เสียเลือดใส่เข้าไป เอาโซเดียมไบคาร์บก็คือตัวที่เป็นมีความฤทธิ์เป็นด่างค่ะ ปรับฤทธิ์เป็นกรดของตัวยาชาให้เราไม่เจ็บระหว่างผ่าตัด พอได้สูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็ลองใส่เข้าไปในตัวคนไข้ก่อนที่จะดูดออกมา ปรากฏว่าคนไข้เนี่ยไม่เจ็บเลย
Yes, I'm very happy and.
เป็นสูตรที่เรียกว่า Clean Solution จนทุกวันนี้ Clean Solution เนี่ยถือว่าเป็น Gold Standard ในการรักษาเพื่อดูดไขมันเลยนะ เดี๋ยวนี้เราจะไม่มีการดูดแห้งอีกต่อไปแล้ว ก็ต้องใช้ Solution อันเนี้ยในการผสมแล้วก็ฉีดเพื่อให้ตัวไขมันอะฟูอุ้มน้ำก่อนที่จะดูดทุกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิวัฒนาการ หนึ่งร้อย ปีแห่งการพัฒนาในวงการดูดไขมันเลยค่ะ ตั้งแต่ยุคที่เป็นขูดจนไปถึงยุคที่มีการใช้เทคโนโลยียาชาต่างๆ เข้ามาเพื่อความปลอดภัยมากขึ้น เห็นไหมคะว่าการดูดไขมันเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ปรับรูปร่างนะ มันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่เราจะต้องพัฒนาเพื่อความปลอดภัยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี้ยมันมีหลักการหนึ่งที่เรียกว่า Safe Lipo คิดค้นโดยศัลยแพทย์ชาวอเมริกาที่เขาบัญญัติ สาม ข้อนี้จากวิวัฒนาการทั้งหมด ร้อย ปีเนี่ยมี สาม ข้อนี้หลักๆแหละที่จะทำให้การดูดไขมันปลอดภัยและสวยงาม อันดับแรกก็คือการ separation separation ก็คือการแยกไขมัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะดูดเราต้องมีการแยกไขมันก่อน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ clean solution wet technique เพื่อไขมันมันฟูอุ้มน้ำ สอง คือเครื่องมือต่างๆ ที่หมอจะมาพูดในคลิปต่อๆไปว่าปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาเพื่อ melting สลายไขมันแยกตัวไขมันก่อนที่เราจะดูด ข้อ สอง คือการ aspiration คือการดูดค่ะ การดูดเนี่ยต้องอาศัยความชำนาญและฝีมือของหมอที่จะดูดแบบละมุนละม่อมไม่รุนแรง ไม่ทำลายเนื้อเยื่อ บาดเจ็บต่อเส้นเลือดเส้นประสาทต่างๆ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญของหมอค่ะ รวมไปถึงเทคนิคการใช้ขนาดของ cannula ในแต่ละจุดของร่างกาย ความยาวหรือไซส์อันนี้ก็สำคัญมาก ความแรงของ pressure ในการดูดแต่ละจุดก็สำคัญเช่นกัน ส่วนข้อ สาม ก็คือ fat equalization เราไม่ใช่แค่จะดูดเอาให้ไขมันออกจนไม่เหลืออะไรเลย เราต้องดูดเพื่อปรับ balance ของ fat ก็คือ equalize fat ในแต่ละตำแหน่ง ตำแหน่งไหนที่ fat เยอะเราดูดให้บางลง แล้วก็เกลี่ยไล่ระดับกับตำแหน่งที่ปกติทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนเชื่อมต่อกัน ไม่ได้ตรงไหนที่ดูดก็หวำหายไปเลย ไม่ดูดก็เหลือเลย เพราะฉะนั้น สาม หลักการนี้ทำให้เราดูดไขมันสวยเรียบเนียนและปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวหมอจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ไม่มีการดูดไขมันแบบไหนที่ดีที่สุดค่ะ แต่มีที่ปลอดภัยที่สุดในยุคยุคนั้น แต่มาถึงยุคนี้แล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ดีกว่านั้นแน่นอน ในคลิปหน้าหมอจะมาเล่าว่า แล้วปัจจุบันนี้ล่ะ จะมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่มันเยอะแยะมากมายจนทำให้ทุกคนสับสน เครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องใหม่ โอ้โห จะเลือกอะไรดีคะหมอ ราคาก็สูงทั้งนั้น อะไรที่จะเหมาะกับเราและดีที่สุดสำหรับเรา ฝากติดตามไว้ หมอจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้เลยในคลิปหน้า กด subscribe หรือยัง ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ